ตีดอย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 ตื้อตื้อตื้อ เช็คต้องห้ามให้แสงมันไปถึงก่อนนะเราต้องไป เราต้องไปให้ถึงก่อนแสงแล้วผมก็ตกอ่ะ ชึกโชกเชกโชกชา โจ โซ เช็คโชกเช็คโชกชักโชกเช็คโชก โอ้โหแค่นี้ก็เร็วพอแล้วครับ ปรับให้มัน ปรับให้มัน very easy หน่อย ขนาดแค่นี้นะเนี่ยใช้เวลาสร้างนานมาก จริงนะ ไม่ได้ล้อเล่น ดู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 
เออมันนี่ ผมขอบ้านหลังสีขาวนะครับ นะครับ ที่
ได้ครับอันนั้นมันโรงพยาบาลครับไม่ใช่บ้านครับ
มีประตูเยอะๆแยะๆนะครับ ได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่บ้านครับอันนั้นมันโรงพยาบาลครับ
ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ผมคนไทย
ขอได้ครับแต่ไอ้บ้านสีขาวนั่นมันโรงพยาบาลครับไม่ใช่บ้านครับ
ผมกดไอ้นี่ครับ กดตรงที่มันมีอะ ตัวละ กดที่มันมีตัวมีไม้อะใกล้ใกล้ ใกล้ๆกับ พวงมาลัยอะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แล้วนี่คุณทำอะไรอะที่
ได้ครับ
โดนเยอะแยะ ฮะทำนุคุณ
challenge กระโดดครับต้องไปต้องไปถึงเส้นชัยก่อนแสงครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งผมจะเริ่ม challenge กระโดด
อ่าตลกสตีฟคงจัง
ตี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 ได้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  ตื้อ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  เราจะต้องไปถึงก่อนแสงอะชกอะเช็คอะชกอะซา รีบขึ้นรีบขึ้นเราต้องไปถึงก่อนแสงเพื่อนเราไปถึงก่อนแสง แสงมาถึงยัง
ไม่ตบ
โอ้ มาถึงมาถึงแล้ว เอาไหม โอ้โห เร็วขนาดนั้นใครจะไปตามทันนั่นแหละ
จบแล้ว ผมอยู่มหกครับ ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับ อะโชก อะจอ อะโชกอะเชกอะโชกอะโชกอะเชกอะโชกอะเชกอะโชกโอ้โห จออะเชกอะโชกเชกชาร์กชอกเชกโชกอะเชกโชกเชกชากอะชากเชกโชกอะโชกชาชากชาชากเชกโชกเชก เร็วมาก อ๋อวันไหนเนี่ย ผมอยู่ปสอง สอง ชา โซกอะเชกอะโซกอ้อ ดีดี โอ้ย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  โคตรเร็วอ่ะ ใครจะไปตามทันได้เลย อะโซกอะเชกอะโชก โอ้ย โอ้ยยังทนที่จะเล่นต่อได้ถึงว่าจะหัวร้อนนิดๆก็เถอะ อะชก อุ้ยขึ้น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 โอ้ยเมื่อกี้เราไปเรากดบินเมื่อกี้ โน เช็ด หัวร้อนดิ ผิดทางครับ ลองเล่นดูครับ นุกดิ ถึงว่าจะมีหัวร้อนนิดๆแต่มันก็พอเล่นได้ มันมาตรงนั้นแล้วก็ โคตรเร็ว นุกดิ โอ้โห โลกต่อไปนี้เราก็ต้องเร็วจริงๆนะเนี่ยดูดิ คงต้องกินยาสปีดแล้วครับ ตั้งแต่ขนาดนี้นะ โซ เออ โอ้โคตรเร็วใครจะไม่ทันวะ มีแต่ The Flash เท่านั้นแหละที่จะทัน เตโตติตาโต ตีโตเตติโต โตเตเตเตโตเตเตโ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 ตเตเตเตโตเตเตโตเตโตเตโตเตเตโตเต ดาโดเดเดดีโดเดเดดีโดดีโดดีโดเดโดเดเด โดดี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 โดเดโดโดดาดูเดโดดีดีดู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  อาดูดีดาดาดูดาดีดาดูดาดีดีดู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 ดี